สวัสดีค่ะ ชื่อต้องนะคะ ต้องเป็น co-founder ของบริษัทนี้นะคะ บริษัท Thai Concierge ที่เป็น ไทย dating app นะคะ Thai Concierge เราจะเป็นแนวเหมือนประมาณว่า ถ้าอยู่ชายแล้วเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเหมือนประมาณเหมือนที่เราจะคอย support น้องๆตลอดว่า ถ้าฝรั่งเขาถามเรามาแนวนี้เราจะต้องตอบเขาว่ายังไง ถ้าผู้ชายเขามาแนวนี้เราจะต้อง จะต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยเป็นเป็นอะไรที่ว่าเออมันดูมันดูโอเค คือเราเรา เราให้ด้วยใจอ่ะ เราทำให้ด้วยใจจริงๆเนี่ยนะคะ ยิ่งทำไปเรื่อยๆ ยิ่งรู้ว่า เอ๊ะ ผู้หญิงไทยของเราเยอะมากที่อยากมีแฟนต่างชาติ แต่มีความรู้สึกว่าฉันยังอาย แล้วฉันยังไม่อยากที่จะบอกใครว่าฉันแบบเดทกับฝรั่งอยู่ แล้วแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะไปปรึกษาใครได้ ในกรณีที่ว่าจะสามารถเชื่อใจใครที่ฉันจะปรึกษาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ กลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่ว่าคอยช่วยเรื่องภาษาอังกฤษด้วย คอยช่วยว่า เอ๊ะ จะทำยังไง จะต้อง handle ตัวเองยังไง เอ่อ คราวนี้ มันมันมันมีอะไรแปลกๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าหลังๆมาพี่ๆน้องๆในกลุ่มนั้นนะคะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะ direct message มา เพราะต้องจะบอกว่า ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการแชทกับฝอ หรือเอ่อไม่เข้าใจว่าพฤติกรรมแบบนี้ มันมันมันจะไปทางไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ให้ข้อความให้ส่ง direct message มาให้ได้เลยในในกล่องข้อความ ยิ่งอ่านยิ่งรู้ว่า เอ๊ะ สมัยนี้มัน มันน่ากลัวนะคะ ไม่ไม่ใช่แค่คนที่ใช้ dating app เนาะที่ที่จะเจอพวก scammer ได้ service scammer เนี่ย เอ่อ เริ่มจากที่เอาเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนเจอ ด้วยตัวเอง เอ่อจะเรียกว่ามิจฉาชีพหรือก็ไม่ใช่มิจฉาชีพ แต่มันจะเป็นแนวแบบ เอ่อ ผู้ชายที่เขา ไม่ค่อยให้ค่ากับผู้หญิงไทยอะค่ะ แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำอะนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันมันหยามน้ำใจเรามากอะเนาะ พี่คนนี้คือเขาก็เป็น พี่ในกลุ่มปิดเหมือนกันนะคะ เขาก็มาปรึกษา แต่ด้วยที่ความที่ว่าเขาคุยกับผู้ชายคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ มาแบบประมาณหนึ่งเลย คือ ก็คุย แต่ว่าสิ่งแรกที่ ที่ต้องเองนะถามพี่เขาคือว่า ตอนที่พี่คุยกับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เขาเขาเขามีพฤติกรรมเหมือนไปในเชิงลามกหรือเปล่า เหมือนประมาณว่าเอ่ออยากมีอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ย มิจฉาชีพก็เยอะ <laughs> พวกกามพวกลามกก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็บอกก็ ก็แบบ มันมีบ้างนะ แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้บ่อย ไอ้คำว่ามีบ้างเนี่ยมันไม่สมควรมีอยู่แล้ว เพราะว่า คือจริง ๆ แล้วพวกยูยังไม่เคยเจอกันเลย ผู้ชายผู้ชายคนนี้อยู่อังกฤษค่ะ ก็คือ เขาก็จะแชทกับพี่คนนี้มาสักพักหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะมีแบบพฤติกรรมแบบโทรเช้าโทรเย็นตามประสาเหมือนเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคุยกันเหมือนเป็นแฟน แต่ว่ายังไม่เคยเจอกันแต่ว่าเอ่อ คือเหมือนประมาณว่าความรู้สึกอะนะคะ มันก็พี่พี่เหมือนพี่เขาก็จะแบบเริ่มเริ่มชอบผู้ชายคนนี้ไปแล้ว คราวนี้ด้วยความที่ว่า อยู่ๆผู้ชายคนเนี้ย เขาบอกว่าเขาอะจะบินมาเมืองไทย แล้วเขาก็ จะมาใช้เวลากับพี่คนนี้ พี่คนนี้ก็เลยบอกว่า เอ้ยเขาบอกว่าเขาจะมาหาพี่อ่ะ เฮ้ยดีใจอ่ะ แล้วแต่ว่ามันคือเนี่ยมันจริงหรือเปล่า น้องต้องช่วยดูอันนี้ให้พี่หน่อย คือ ผู้ชายอะค่ะ ขอขอชื่อแล้วก็นามสกุลผู้หญิงนะคะ ขอชื่อแล้วก็นามสกุลผู้หญิงเพื่อที่ว่าเขาจะไปจองโรงแรม ไปจองโรงแรมในกรุงเทพเลยนะคะ เอ่อในกรุงเทพคือแบบราคาแพงเลย เพื่อที่จะใช้เวลา กับพี่ผู้หญิงคนนี้ที่เมืองไทย แต่ต้องก็เอะใจว่า เอ้า แล้วถ้ายูจะไปจองโรงแรม แล้วทำไมจะต้อง ใช้ ชื่อนามสกุลของพี่ผู้หญิงคนไทย คือมันไม่ make sense เพราะว่าอย่างสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราก็ใช้ชื่อเราใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเข้าไปเช็ค อันนี้ก็เลยถามพี่เขา พี่เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ เพราะว่าเขาอะเอ่อเหมือนประมาณว่าจะให้พี่มาเช็คอินก่อน ในกรณีถ้าสมมุติว่าเขายังมาไม่ถึง คือเขาจะให้พี่ผู้หญิงคนนี้เข้าไปรอที่โรงแรมก่อน แล้วพอเขามาถึงที่กรุงเทพพี่ของเราเนี่ยก็จะต้องขับรถไปรับเขาที่สนามบิน เข้าใจไหมคะ คือไอเราก็แบบ เออ แล้วทำไมเราจะต้องไปเจอเขาที่โรงแรมด้วยอะคะเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอเขาเลย ก็ใช่อะแต่ว่าพี่พี่พี่อยากรู้ โอเค ตอนนั้นเราก็คือแบบ เอ้ยมันไม่ใช่แล้วอะ คราวนี้พี่เขาก็เลยส่งไอไอตัวที่ที่ผู้ชายคนนั้นนะคะ จอง เราก็เห็นชื่อ ออกชื่อนามสกุล อืม ก็โอเคนะ แล้วเขาก็จ่ายเงิน จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเขาจะมาแค่ไม่กี่คืน แต่มันมาติดตรงนี้ค่ะ ตรงที่ว่าผู้ชายคนนี้ เป็น วี ไอ พี ของโรงแรมนั้นที่เขาจอง เราก็เลยโทรกลับไปหาพี่คนนี้ พี่ ผู้ชายคนนี้เขาเป็น member อะแล้วก็เป็น วี ไอ พี ของโรงแรมเนี้ย แสดงว่าเขามาเมืองไทยบ่อยเหรอคะ อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าพ่อเขาอะ มีเอ่อมีภรรยาที่เมืองไทยที่จังหวัดกาญ แล้ว โอเค ถ้าเขามาบ่อย แล้วทำไมเขาจะต้องขอ เบอร์โทรศัพท์ ขอชื่อนามสกุล ขอเบอร์โทรศัพท์พี่ที่จะไปจอง ตอนนั้นพี่เขาก็แบบว่า อ๋อ ก็เขาอยากให้พี่อ่ะ ไปรับเขาแล้วก็เออเหมือนประมาณว่ามาที่โรงแรมก่อนแล้วก็ไปรับเขาแล้วก็กลับมา spend time เออไอ้ด้วยความที่เราก็เป็นห่วง เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า มันไม่ make sense ตั้งแต่เขาทำคือพี่ ถ้าเขาเป็น วี ไอ พี อ่ะ แสดงว่าเขามาบ่อยมาก แล้ว เขามาเมืองไทยเนี่ย เขาจะมาอยู่กับพี่แค่สองวันน่ะ แล้วที่เหลือเขาจะไปหาพ่อเขาอะ หมายถึงว่า ยูจะต้องมาปฏิบัติผู้ชายคนนี้เหรอ คือสิ่งที่เขาจ่ายคือแค่ค่าโรงแรม แล้วยูก็จะต้องขับรถไปรับเขาที่สนามบิน แล้วยูก็ต้องมาปฏิบัติ แล้วต้องมาอยู่กับเขา แล้วต้องมาเจอเขาครั้งแรก ที่โรงแรมในห้องเนี่ยนะ ยูจะไปยูจะไปทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ มันมัน มันไม่ปลอดภัยอะค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า มันน่ากลัว ถึงแม้ว่าเขาจะเคยเจอกันแบบว่าออนไลน์ FaceTime อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรายังมีความรู้สึกว่ามันเราเรายังไม่รู้จักนิสัยของเขาจริงๆอะค่ะ เราก็เลยถามพี่ว่า เอาอย่างนี้ไหมพี่พี่พี่จะลองเชื่อหนูดูไหมว่า ถ้าผู้ชายคนนี้เขาชอบเราจริงๆอะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ย จะไม่ได้ไปเจอเขาที่โรงแรมอะครั้งแรกอะยังไงเขาก็ต้องคุยกับเราไหม สมมุติว่าพี่ขับรถไปรับเขาที่สนามบิน แล้ว กลับมาที่โรงแรม แล้วเขาจะทำมิดีมิร้ายกับเรา พี่จะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม เพราะว่าในนั้นก็มีแค่พี่กับผู้ชายคนนั้นสองคน คือมันมีมันมีความเสี่ยงมากเกินไปที่ว่า มันมันมันยังไม่รู้จัก เขาจริงๆแล้วเราไปไปไปรับเขาอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็เลยเอะใจก็จริง แต่เอาจริงๆถ้าพี่บอกว่าเขามีพ่อที่อยู่เมืองไทย แล้วมีแม่เลี้ยงที่อยู่เมืองไทยเขาชวนพี่ไปไปแนะนำกับพ่อแล้วก็กับแม่เขาไหมไม่ค่ะเขาจะไปคนเดียวคือเขาจะมาอยู่กับพี่แค่ไม่กี่คืนแล้วเขาก็จะไป แล้วพี่คิดว่า เขาให้ค่าพี่แบบไหนอะ เขาให้เกียรติพี่ไหมอะ เจอครั้งแรกผู้ชายถ้าจะจริงใจอะ เขาต้องไปนัดเจออยู่ที่ไหนสักที่ที่แบบอ่ะไปร้านกาแฟก็ได้ เอ่อไปร้าน ไปร้านอาหารที่แบบดีๆก็ได้ หรือไปจองแบบเรือแบบเอ่อเขาเรียกอะไรที่ที่เมืองไทยเอ่อเรือที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าพระยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปนั่งเรือไปไปไปทำความรู้จักกันไม่ใช่ว่าอยู่ๆพอไปรับเสร็จปุ๊บไปโรงแรมเลยหนูว่ามันไม่ใช่หนูว่ามันอันตรายเกินไป พี่เขาก็น่ารัก เออ พี่เชื่อหนูเพราะว่า พี่ปรึกษาหนูมาตลอด ก็เลยโอเค ตามนั้นนะพี่ส่งข้อความไปบอกเขาว่าถ้าจะเจอก็ไปเจอกันที่ร้านกาแฟ ก็เหมือนประมาณว่าไม่ได้อะไรแน่นอน จากผู้หญิงคนนี้ คือเขาก็เริ่มห่างไปเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปตามว่าสรุปว่าเขาเขาจะบินมาหรือเปล่าเนี่ยเขาจะบินมาอีกสองสามวันเนี่ยค่ะเขาจะถึงเออวันนี้วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดน่าจะประมาณอีกสองวันเนี่ยค่ะ เอ่อถ้าเราได้ mention อย่างนี้ไปพี่เขาก็คงมีความรู้สึกว่าเออเขาต้องป้องกันตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็คือก็เป็นห่วงระดับหนึ่งเลย เอ่อเดี๋ยวจะต้องไปตามข่าวกับพี่เขาหน่อยว่าสรุปว่าเอ่อจะยังไปรับผู้ชายคนนี้อยู่ไหมถ้าไปรับก็ขอให้ไปเจอกันที่ร้านกาแฟเถอะเนาะให้รู้จักเขาจริงๆก่อนให้เขาให้เขาให้เกียรติเราให้ถึงที่สุดก่อนเพราะว่าอย่างน้อยๆถ้าเขาบอกว่าพ่อเขาอยู่ที่เมืองไทยก็แสดงว่าเขามาบ่อยมาก ไอการที่เขามาบ่อยมากแล้วเขาทำแบบนี้คือเขาจองโรงแรมจนเขาเป็น วี ไอ พี แล้วเขาทำแบบนี้แสดงว่าพี่ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกที่เขาให้ไปรับที่สนามบิน แล้วก็ให้ไปอยู่ด้วยที่โรงแรมแล้วก็บอกว่าอ๋อฉันต่อไปฉันก็จะไปหาพ่อ แล้วเขาไม่เอาอยู่ไปด้วย นะคะคือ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 ต้องระวังหน่อย คือมัน มันอยู่ที่เราวางตัวด้วยถ้าเราน่ะวางตัวเราดีว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าบอกให้ฉันขึ้นไปห้องนอนฉันก็จะไปห้องนอนกับยูนะเออมันไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าถ้าเรา ง่ายตั้งแต่แรกอ่ะเขาก็จะคิดว่าเราง่ายๆถ้าเราถ้าเราเห็นคุณค่ากับของของตัวเองอะนะคะถ้าเราให้เกียรติตัวเองมากพออะคนที่เราคุยด้วยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้มีค่าน่ารักษานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คราวหน้าต้องจะมา ไลฟ์ใหม่เนาะก็มารอดูว่าคราวหน้าเนี่ยจะมาพูดเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ยังไงก่อนที่จะไปเนี่ยฝากฝากด้วยนะคะเอ่อ dating app นะคะที่ต้องทำเองต้องกับเพื่อนทำเองนะคะทำเพื่อผู้หญิงไทยโดยเฉพาะแล้วแอปนี้ใช้ได้ทั่วโลกนะคะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS เอ่อชื่อว่า Thai Concierge Dating App นะคะเข้าไปหาได้เลยตอนนี้เราอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะสองอาทิตย์สุดท้ายที่ใครก็ช่างที่โหลดแอปนี้ไปใช้นะคะสองอาทิตย์สุดท้ายนี้ก่อนที่จะถึงเมษาเนาะก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้แอปหนึ่งเดือนฟรีเลยนะคะหนึ่งเดือนนี้ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะหนึ่งเดือนสามารถหา คุยกับผู้ได้เยอะนะคะเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็คือ inbox มาได้นะคะขอบคุณทุกคนที่ที่มาดูนะคะแล้วก็ใครที่มาไม่ทันก็ย้อนมาดูได้นะคะก็จะหาความรู้แล้วก็ อะไรต่างๆนานาที่มีประโยชน์มาแชร์นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะฝากดาวน์โหลดแอปด้วยนะคะโหลดเยอะๆโหลดผู้หญิงไทยทำเพื่อผู้หญิงไทยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ